โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินง่ายๆใน Hayday นะคะ หาได้เป็นล้านจริงหรือ จริงค่ะ บอกเลยว่าจริง ง่ายๆนะคะ วิธีง่ายๆที่เพื่อนๆจะหาเงินได้อย่างรวดเร็วคือการปลูกนี่เลย แบล็คเบอร์รี่และราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่และราสเบอร์รี่เนี่ย เวลาขายเราจะได้ราคาที่สูงนะคะ คือวางเป็นสิบถาดนี่ก็ถือว่าได้เป็นหมื่นเหมือนกันนะ ยิ่งเราปลูกเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าแบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่เนี่ย เวลาปลูกเก็บมันจนถึงมีกี่มีสามระดับใช่ไหม เก็บมันจนถึงสามระดับแล้วอ่ะ มันก็จะต้องเหี่ยว แล้วก็ต้องแห้งตาย แล้วก็จะยุ่งยากหาขวานมาตัดออกอีก แบบนี้ก็จะยากกันไปใหญ่ ถ้าเพื่อนๆคิดแบบนั้น เพื่อนๆก็เก็บแค่สองระดับพอค่ะ หรือว่าระดับสามคือจะให้รดน้ำต้นไม้ได้ เพื่อนๆก็เก็บให้ถึงสามระดับเลย พอรดน้ำต้นไม้เสร็จ ถ้าไม่อยากเฉาะไม่อยากตัด ก็ถ้ามีคนมารดน้ำต้นไม้แล้ว เพื่อนๆก็ไม่ต้องเก็บเกี่ยวมันอีกก็ได้ค่ะ สามระดับนั้นก็ถือว่าจะได้เงินมากโขอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ถามว่าจะถึงล้านไหม ก็คงจะถึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกเยอะอะค่ะ หากคนไหนสงสัยว่าแล้วไม่มีวิธีอื่นหรอที่ไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ มีแน่นอนค่ะ นี่เลย ปลูกข้าวโพดค่ะ แต่ข้าวโพดเนี่ยเวลาที่เราเก็บเกี่ยวเราขายมากสุดเราขายได้แค่เจ็ดสิบสองบาท อันนี้คือเราก็ปลูกข้าวโพดขายนะ เงินที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย สี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยมาจากการขายข้าวโพดล้วนๆ นี่ค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าข้าวโพดอ่ะจะขายไม่ออก เป็นพืชที่ขายง่ายอยู่แล้ว เหมือนแบบนี้เราวางไว้ นี่ก็คือได้ขายไปแล้ว ขนาดตั้งราคาสูงสุดนะคะ ที่เหลือแล้วก็ต่อไปก็คือวางต่อไป อันนี้ก็เกี่ยว ยังได้โบนัสอีกด้วยปลูกข้าวโพดเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหาขวานมาเฉาะมาตัดนะคะ แต่แบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่เนี่ย อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆน่ะ เก็บมันจนถึงระดับสุดท้าย แล้วให้เพื่อนมารดน้ำ จากนั้นก็ปล่อยไว้ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีขวานไม่มีอะไร ตัวพวกนี้จะทำเงินได้ดี แล้วขายได้ในราคาที่แพงด้วย ส่วนใครที่คิดว่าไม่อยากหาขวาน ลำบากลำบนก็ไม่เป็นไรค่ะ เราปลูกข้าวโพดขาย ถ้าเพื่อนๆขยันนะคะ เพียงแค่รอเวลาแค่นี้ก็สามารถรวยได้ หาเงินได้เป็นล้านเหมือนกันนะคะ ของพวกนี้ อย่าดูถูกเลยเชียว ข้าวโพดเนี่ยใช้ระยะเวลาในการโตแค่ห้านาที ส่วนแบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่ก็จะนานหน่อย คือเป็นวันกันเลยทีเดียว รวยได้ค่ะ แต่ต้องใช้เวลา เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม มันก็คงไม่มีวิธีอื่นแล้วที่เราจะหาเงินโดยที่ไม่รอ เราต้องใจเย็นแล้วก็ต้องรอ อันนี้คือภายในวันนี้นะคะที่เราทำเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน แล้วรอห้านาทีเราเก็บเกี่ยว แล้วเราเอาไปวางขาย นี่คือเงินจากการขายข้าวโพดทั้งนั้นนะคะ เมื่อเราไม่หยุด แล้วทำไมมันจะไม่ถึงหนึ่งล้าน มันถึงอยู่แล้ว แล้วแถมเรายังได้ไอเทมต่างๆทุกครั้งที่เราเก็บเกี่ยวด้วย นี่แหละค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ก็คือวิธีง่ายๆ สาม วิธี แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ และปลูกข้าวโพด ไม่เป็นข้าวโพดก็ได้นะคะ แต่ที่เราเลือกข้าวโพดเนี่ยก็คือข้าวโพดเนี่ยโตเร็ว แล้วขายได้ดี ข้าวเนี่ยโตเร็วเหมือนกัน แต่ว่าขายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าไม่ขายหนึ่งเหรียญก็ ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะใครๆก็ขายข้าวกัน ข้าวโพดก็คนขายเยอะ แต่ความต้องการก็เยอะกว่าค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนมีขวานเยอะ แนะนำให้ปลูกเป็นแบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ดีกว่า แล้วก็รอหนึ่งวันสองวัน รอกี่ชั่วโมงอะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้แบล็คเบอร์รี่นี่ก็รอนานอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ขายทีก็คือรวยอะค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ และคลิปนี้ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ